ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญ ยกคำร้อง ของนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร กล่าวหา นายทักษิณชินวัตรและก็พรรคเพื่อไทย ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ได้มีแกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคน ได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงท่าทีที่จะคิดบัญชี เอาคืน กับนายธีรยุทธ์ หนึ่งในนั้นนายวิสุทธิ์ชัยนรุณ ประธานวิปรัฐบาล ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า พรรคเพื่อไทยได้ มอบหมายเรื่องนี้ให้กับนายชูศักดิ์ศิรินิล รองหัวหน้าพรรค ที่เตรียมการร่าง ยื่นฟ้อง นายธีรยุทธ์ เพื่อเอาคืน เห็นว่าข้อกล่าวหาของนายธีรยุทธ์เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรง พรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะให้อภัยได้ ผมเห็นว่าท่าทีของ พรรคเพื่อไทยที่จะฟ้องกลับหรือเอาคืนผู้ร้อง เป็นการแสดงถึงความใจแคบ เมื่อเป็นนักการเมือง และก็เป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ก็ต้องพร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบ ผมเห็นว่านายธีรยุทธ์ได้ใช้ช่องทางตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ที่ให้สิทธิ์กับประชาชนในการร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อตรวจสอบพรรคการเมือง ก็สามารถทำได้เป็นช่องทางที่ทำได้ ส่วนน้ำหนักจะมีมากหรือไม่ก็เป็นเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า คำร้อง ของนายธีรยุทธ์ พยานหลักฐานน้อยเกินไปก็ยกคำร้องไปก็จบ พรรคการเมือง ก็ต้อง ใจกว้างเปิด ให้กับประชาชนตรวจสอบ ก็ถือว่าเป็น แนวทางตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เพราะผมไม่เห็นด้วยที่จะ ให้ พรรคเพื่อไทย มาฟ้องเอาคืนคนที่ร้อง ถ้าเป็นอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นการปิดปากประชาชนเป็นการขัดขวาง ประชาชนไม่ให้ตรวจสอบพรรคการเมือง คุณทักษิณเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมือง ในการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยเป็นพรรคมวลชนเป็นพรรคของประชาชน ก็ต้องพร้อมให้ประชาชนตรวจสอบด้วย ผมก็ฝาก ให้นายทักษิณ และก็พรรคเพื่อไทยได้ทบทวนท่าที ในการเปิดศึก กับประชาชนซึ่งไม่เป็นผลดี ต่อ การตรวจสอบ พรรคการเมืองของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครับ